ไปลูกไป มาเดินสวนนะครับเดินไปกับพี่เติ้ลเหยียบมันลงเลยเหยียบหญ้าลง ป่ากล้วยขึ้นเต็มเลยบานไปตกเบ็ดตกป่า อ๋อ เดี๋ยว กล้วยออกหลายละบานโอ้ ปลูกบ่ถือทางมันออกไปทางเบิดรถ อ๋อกล้วยน้ำว้า
พี่จังมา
ทางนี้เป็นหนองน้ำ กล้วยว่าน้ำว้ายักษ์
กล้วย
เครือใหญ่เลยมาอีกแล้ว
ยินดีด้วย
มีกล้วยอีกแล้วโอ้ยได้กินกล้วยเยอะเลยปีนี้ ได้กินกล้วยแล้วเลยพนะ นี่แก่แล้วนี่
ไหน
ตัดได้แล้วโอ้ปีกล้วยใหญ่เลยนี่จะได้กินปีกล้วยแล้วไปเดินไปลูกไป
อันนี้มันอะไรอ่ะ
กล้วยไงลูก
คือกล้วยเหรอ
โอ้ ยเดินไปเดินไปเดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อมันตอด
เหรอ
ไป
ตอบ
ต่อ
ตามเหรอ
พายเสือหน่อยสองตัวมาย่างเหรียญ
ได้ไหม รองเท้า
รองเท้าหลุดเหรอรองเท้าหลุดพินเตอร์ใส่รองเท้าเร็ว <laughs> จับหัวน้อง วันนี้มาเดินป่านะครับ
เรา
เดินไปเร็ว
ทางนี้มาเดินป่านะครับเพื่อน
โอ้ยกล้วยมันตัดได้หลายเครือแล้วนี่ เครือนี้ก็ตัดได้แล้วนี่ ลูกใหญ่เบ้อเริ่มเลย
โอ้โหเริ่ม
เอารองเท้าพ่อหลุด นี่กล้วยไข่ดิ ตัดได้แล้ว
มาอุ้มให้หน่อย
ยายทำไมไม่ตัด
โอ้
อะไร
น้ำเต็มเลย
โอ้ น้ำเต็มเลย
ให้น้ำ
นึกว่าอะไรมาเดินมาลูกมาเดินตามมา เดินดีๆให้มันเกาะขา ไปได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
คือหกแต่ว่าพ่อจะได้มาตัดหญ้าแบบ มาเดินมามาเดินมาคุณเต้เดินมา มาเดินไปลูกไป เอาพี่เต้เดินมา ยังเดี๋ยวเว้ย
ทางไหน
เดี๋ยวพ่อเปิดถนนให้พ่อเปิดถนนให้ เห็นคันเดินมา เธอเดินมาลูก
ทาง
เดินไปตามถนนนี่ลูก
ที่บอก
ไม่ใช่นี่ไงนี่ไงนี่เดินตามสายน้ำนี่ลูก
ปิดตัว
นี่ก็ต้นปลาตะไคร้เต็มเลยมา
ปิดตัว
ได้จุดแล้วทีนี้ไม่ร้อนแล้ว
ตัว ปิดตัว
โอเคยืนตรงนี้แหละ จะคันไหมล่ะโอ้หญ้าคือหญ้าเหรอบัด มาเริ่มจะเด็ดปลาบ่
พี่อยากเล่นอยู่นี่